สวัสดีทุกๆคนนะคะ สวัสดีทุกๆคนวันนี้มาลุยกันเลยนะคะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ วันนี้นะคะจะมานะคะพานักเรียนแยกตัวประกอบของพหุนามนะคะ แยกตัวประกอบของพหุนามดีกรีสองที่มันเป็นกำลังสองสมบูรณ์นะคะกำลังสองสมบูรณ์เป็นยังไงนะคะ ก็คือเวลาที่เราแยกออกมาแล้วเนี่ยมันจะได้สองวงเล็บที่มันมีเหมือนกันเลยทั้งสองวงเล็บนะคะ ทั้งหน้าทั้งหลังทั้งเครื่องหมายเหมือนกันทั้งสองวงเล็บเลยนะนะพอแยกออกมาแล้วก็จะเป็นกำลังสองสมบูรณ์แบบนี้นะคะอ่าตัวอย่างนะคะ a กำลังสองบวก สอง เอ บี บวก b กำลังสองเนี่ยพหุนามนี้นะคะสามารถแยกออกเป็น a บวก b ทั้งหมดกำลังสอง a บวก b ทั้งหมดกำลังสองตรงนี้นะคะหมายความว่าเป็น a บวก b นะคะคูณกับ a บวก b แบบนี้นะคะเด็กๆนะ a กำลังสองลบ สอง เอ บี บวก b กำลังสองสามารถแยกออกมาได้เป็น a ลบ b ทั้งหมดกำลังสองอ่าก็คือจะได้เป็น a ลบ b นะคะคูณกับ a ลบ b แบบนี้นะคะแบบนี้เขาเรียกว่าเป็นกำลังสองสมบูรณ์นะคะเพราะว่ามันเหมือนกันหมดเลยทั้งตัวหน้าตัวหลังคือมีความสมบูรณ์แบบแบบนี้นะคะเพราะฉะนั้นอ่า ถ้าเราเจอพหุนามที่มันอยู่ในรูปรูป a กำลังสองบวก สอง เอ บี บวก b กำลังสองแล้วเนี่ยเราสามารถย่อหรือเขียนได้เลยว่ามันคือพหุนามที่เป็น a บวก b คูณกับ a บวก b แบบนี้นะคะเพราะฉะนั้นเราก็เดี๋ยวเรามาดูมาลุยกันเลยเนาะว่าจะเป็นยังไงขออนุญาตลบนะคะ นะโอเคโอเคเดี๋ยวลบแป๊บนึงแป๊บนึงนะคะ อ่า เดี๋ยวเรามาลุยนะคะมาดูนะคะ การแยกตัวประกอบของลักษณะที่เป็นกำลังสองสมบูรณ์นี้เลยนะคะดูโจทย์ x กำลังสองบวกยี่สิบสี่นะคะบวก ยี่สิบสี่ x บวกหนึ่งร้อยสี่สิบสี่นะคะจริงๆแล้วเราก็สามารถแยกสองวงเล็บเหมือนที่เราเรียนเรียนมาได้แบบนี้นะคะถ้าเจอโจทย์ลักษณะอย่างนี้แต่ถ้าเกิดเราจะทำเป็นให้อยู่ในรูปของกำลังสองสมบูรณ์เราจะทำยังไงมาดูกันเลยนะคะโจทย์มาเลยค่ะ x กำลังสองบวก ยี่สิบสี่ x บวกหนึ่งร้อยสี่สิบสี่นะคะอ่าจะแยกได้อะไรนะ x กำลังสองตรงนี้อ่าสูตรนี้จริงๆอ่าถ้าเราจะจะมองเป็นแบบนี้ก็ได้นะเด็กๆนะคะเป็นเป็นอ่าเป็นหน้าหน้านะคะหน้ากำลังสองบวกสองหน้าหลังบวกหลังกำลังสองแบบนี้ก็ได้ นะคะแล้วมันก็จะแยกออกมาเป็นว่าหน้าบวกหลังทั้งหมดกำลังสองเพราะ A ก็คือเหมือนเป็นตัวหน้า B ก็คือเหมือนเป็นตัวหลังแบบนี้นะคะถ้าจะจำง่ายๆหน่อยนะคะอย่างตัวนี้ก็กลายเป็นหน้ากำลังสองลบสองหน้าหลังบวกหลังกำลังสอง นะก็จะสามารถแยกออกเป็นหน้าลบหลัง นะคะคูณกับหน้าลบหลังก็คือเป็นหน้ากำลังหน้าลบหลังทั้งหมดกำลังสองแบบนี้นะคะโอเคนะมีเครื่องหมายวงเล็บอ่ามีเครื่องหมายลบตรงนี้ที่เดียวนะคะก็จะมีลบแบบนี้นะคะข้อสังเกตนะอ่าตัวนี้ก็ถ้าอยู่ในรูปนะคะเด็กๆดูนะ x กำลังสองก็เหมือนหน้ากำลังสอง หน้ากำลังสอง บวกสองหน้าหลังจะเป็นอะไร หลังจะเป็นอะไรที่คูณกันแล้วได้ยี่สิบสี่นะลูกเวลามองมองตรงนี้มองพจน์ตรงนี้เลยไล่มาเลย สองหน้าหลังหลังต้องเป็นจำนวนสิบสอง เพราะสองคูณ x คูณสิบสองได้ ยี่สิบสี่ x ตามนี้ หน้ากำลังสองบวกสองหน้าหลังบวกหลังกำลังสองนักเรียนจะสังเกตเห็นว่าหลังกำลังสอง สิบสองกำลังสองตรงนี้ได้หนึ่งร้อยสี่สิบสี่พอดี นะคะพอได้ตรงนี้เสร็จปุ๊บนักเรียนก็เขียนย่อเลยค่ะเป็น x บวกสิบสองทั้งหมดยกกำลังสองแบบนี้นะคะแบบนี้ดูตัวอย่างที่สองนะคะ x กำลังสองบวกสามสิบ x บวกสองร้อยยี่สิบห้านะคะได้อะไรก็หน้ากำลังสอง บวกสองหน้าหลังต้องเป็นอะไรล่ะคะที่คูณกันแล้วเนี่ยกลุ่มเนี่ย คูณกันแล้วจะต้องได้ สามสิบ x สองคูณ x คูณอะไรก็ต้องคูณสิบห้า นะคะเพราะฉะนั้นหลังเป็นสิบห้านะยังก็บวกสิบห้ากำลังสอง จะเห็นเลยว่าสิบห้ากำลังสองได้สองร้อยยี่สิบห้าพอดีเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็สามารถจัดรูปออกมาเป็น x บวกสิบห้าทั้งหมดกำลังสองแบบนี้ได้เลยนะคะมาต่อกันเลยนะคะที่ตัวอย่างที่สามนะคะเด็กๆดูตามคุณครูแล้วก็โจทย์ตามดูตามคิดตามนะคะตัวอย่างที่สามจงแยกตัวประกอบของพหุนามนี่ค่ะ x กำลังสองนะคะลบยี่สิบหก x นะคะบวกด้วยหนึ่งร้อยหกสิบเก้านะคะมาลุยนะคะ x กำลังสองลบยี่สิบหก x บวกหนึ่งร้อยหกสิบเก้านะคะแยกได้อะไรนะคะก่อนอื่นก็ดูเลย x กำลังสองอ๋อมันอยู่หรือยังนะคะอยู่ในรูปของหน้ากำลังสองหรือยังอยู่แล้วเขียนไว้เลยหน้ากำลังสองลบสองหน้าหลังจะเป็นอะไรล่ะคะที่จะคูณกันแล้วได้ ยี่สิบหก x ตรงนี้นะคะเพราะฉะนั้นหลังก็จะเป็นสิบสาม นะคะลบสองคูณสิบสามได้ลบยี่สิบหกแล้วก็ตามด้วย x แบบนี้นะคะสิบสามนะคะหลังเป็นสิบสามก็บวกหลังกำลังสอง นะคะนักเรียนเห็นไหมว่านะคะหลังกำลังสองร้อยหกสิบเก้านี่คือสิบสามกำลังสองจริงจริงนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเจอในรูปแบบนี้นักเรียนสามารถย่อนะคะเขียนในรูปแยกตัวประกอบได้เป็น x ลบสิบสามทั้งหมดกำลังสองนะคะนั่นก็คือหน้าลบหลังทั้งหมดยกกำลังสองนะคะผ่านนะเด็กๆนะคะต่อไปตัวอย่างที่สี่ค่ะ x กำลังสองลบสามสิบสอง x บวกสองร้ อยห้าสิบหก นะคะ อ่ะมาเลยนะคะ หน้ากำลังสองลบสองหน้าหลังหลังต้องเป็นอะไรคะนะคะ ที่จะคูณกับสองแล้วได้สามสิบสองเนี่ย นะ เพราะฉะนั้นหลังก็คือเป็นสิบหก ลบก็คือลบตรงนี้เหมือนกัน ลบสอง x แล้วก็คูณสิบหก จะได้ลบสามสิบสอง x นะคะ สิบหก ตรงนี้คือหลังก็บวกหลังกำลังสอง สิบหกกำลังสองได้สองร้อยห้าสิบหก พอดี พอดีใช่เลยนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ตรงนี้นะคะพหุนามนี้นี้ก็แยกออกมาเป็น x บวก อ่า โทษทีนะคะ ต้องเป็น x อะไรคะ x ลบนะคะ ต้องเป็น x ลบนะคะ x ลบสิบหก ทั้งหมดยกกำลังสองนะคะ จบเลยนะ x ลบสิบหก ทั้งหมดกำลังสองนี้ก็คือหมายความว่าเป็น x ลบสิบหก คูณ x ลบสิบหก นะ เด็กๆเข้าใจนะคะ ไม่ลืมไม่หลงประเด็นนะคะ ต่อไป ต่อไปนะคะ อ่า ต่อไป ต่อไป ต่อไปตรงนี้นะคะ มาเลย ยี่สิบห้า x กำลังสองบวก ยี่สิบ x บวกสี่นะคะ สามารถแยกได้อะไร ขออนุญาตเขียนมาทางขวานะคะ สามารถแยกได้อะไร นักเรียนดู x กำลังสอง โอเค มันกำลังสอง แต่ ยี่สิบห้า ยังไม่ได้จัดอยู่ในกำลังสองเลยนะคะ ยี่สิบห้า คืออะไรยกกำลังสอง นั่นหมายความว่าเป็น ห้า แล้วก็ตามด้วย x ทั้งหมดกำลังสองแบบนี้ เพราะฉะนั้นนะคะ จัดรูปใหม่นิดนึงนะ เป็น ห้า x ทั้งหมดกำลังสอง หน้า หน้าคือทั้งก้อน ก้อนคือ ห้า x นี่เลย หน้ากำลังสองนะคะ บวก สองคูณหน้า หน้า หน้า เอามาทั้งก้อนแบบนี้ หน้ากำลังสองบวกสองหน้า แล้วก็หลัง หลังจะเป็นอะไรคะ ที่จะคูณกันกับเหล่านี้เนี่ย แล้วได้ ยี่สิบ x นะคะ สองคูณห้าคูณอะไร แล้วได้ ยี่สิบ x สองคูณห้าเป็น สิบ สิบคูณสอง ถึงจะเป็น ยี่สิบ ยี่สิบ x แบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นดูดีๆนะ หน้ากำลังสองบวกสองหน้าหลังบวกหลังกำลังสอง นักเรียนจะเห็นว่า สองกำลังสองนี้ได้เท่ากับ สี่ พอดี พอดี เพราะฉะนั้นนะคะ เราก็จะสามารถย่อได้เป็น ห้า นะคะ ย่อก็คือเหมือนเขียนในรูปการแยกตัวประกอบนะ ได้เป็นนะคะ หน้า หน้าก็คือ ห้า x นะคะ หน้าบวกหลังหลังคือเลขสอง หน้าบวกหลังทั้งหมดกำลังสอง จบแบบนี้ได้เลยนะคะ สวยงาม ใครไม่เชื่อนักเรียนลองเอา ห้า x บวกสอง ตั้งคูณกับ ห้า x บวกสอง นะคะ มันจะได้ ยี่สิบห้า x กำลังสอง บวก ยี่สิบ x บวกสี่ เท่ากันเป๊ะๆเลยนะคะ โอเคนะคะ ผ่านผ่าน ครูขออนุญาตเขียนมาข้างเลยนะคะ สี่ x กำลังสอง เปลี่ยนเป็น สอง x ทั้งหมดกำลังสองแบบนี้เลย หน้าคือ สอง x สองกำลังสองได้สี่ตามนี้นะคะ ตามนี้นะ หน้ากำลังสองลบ สองคูณหน้าหน้าคือตัวนี้ล่ะหลังจะเป็นอะไรที่จะคูณกันแล้วจะต้องได้สิบสอง นะคะสอง สองเป็นสี่ สี่คูณอะไรเป็นสิบสอง สี่คูณสามเป็นสิบสองแล้วก็มี x ด้วยอยู่แล้วนะถูกต้องนะคะคูณกันนะลบสองคูณสอง x คูณสามได้ลบสิบสอง x นะเด็กๆนะคะ หน้ากำลังสองลบสองหน้าหลังบวกบวกหลังกำลังสองสังเกตหลังกำลังสองก็ได้เก้าพอดีพอดีนะคะเพราะฉะนั้นข้อนี้ก็แยกตัวประกอบออกมานะคะได้ สอง เอ็กซ์ อ่าลบนะต้องเป็นลบถ้าตรงนี้เป็นลบต้องเป็นลบนะคะ สอง เอ็กซ์ ลบสามทั้งหมดกำลังสองนะคะแบบนี้นะคะเด็กๆจบบริบูรณ์นะคะเรามาฝึกคิดนะคะคณิตศาสตร์นะถ้าได้ลองฝึกคิดฝึกทำนะคะในโจทย์ได้หลายแบบและหลายข้อนักเรียนจะเกิดทักษะที่ดีได้นะคะมาลุยแบบฝึกหัดต่ออีกนิดนึงนะคะในเรื่องของการแยกตัวประกอบของพหุนามพหุนามนะคะที่มันเป็นกำลังสองสมบูรณ์นะคะมาลุยลุยเลยนะคะ x กำลังสองบวก สิบสอง x บวก สามสิบหกนะแยกแบบกำลังสองสมบูรณ์นะคะหน้ากำลังสองบวกถ้ามันบวกก็บวกถ้ามันลบก็ลบตรงนี้นะคะเฉพาะตรงนี้นะ x กำลังสองก็หน้ากำลังสองบวกสองหน้าหลังหลังจะเป็นอะไรคะ นะคะที่จะคูณกันแล้วได้สิบ สิบสอง x แบบนี้เพราะฉะนั้นสองคูณอะไรล่ะสองคูณหกค่ะได้หกนะบวกสองหน้าหลังบวกหลังกำลังสองเห็นไหมพอดีเลยนะคะหกกำลังสองได้สามสิบหกค่ะสามารถแยกออกมาเป็นหน้าบวกหลังทั้งหมดกำลังสองได้เลยนะคะจบเลยนะขอมาทำทางขวามือนะคะขอมาทำทางขวามือนะฝั่งทางนี้นะคะหน้ากำลังสองลบ สิบ เอ็กซ์ ก็เป็นลบสอง step เรา step เราจำให้แม่นนะคะหน้ากำลังสองลบสองหน้าหลังบวกหลังกำลังสองหน้ากำลังสองบวกสองหน้าหลังบวกหลังกำลังสองตรงนี้แยกให้ดีท่องให้ได้นะคะมันจะเกิดความไวในการคิดในการคำนวณนะคะหน้ากำลังสองลบสองหน้าหลังหลังจะเป็นอะไรล่ะคะที่คูณกันแล้วได้ลบ สิบ เอ็กซ์ ตรงนี้เพราะฉะนั้นก็คูณกับห้าใช่ไหมนะคะลบสองคูณห้าได้ลบสิบและตามด้วย x แบบนี้นะคะบวกห้ากำลังสอง ห้ากำลังสองก็ได้ยี่สิบห้าเป๊ะพอดีเลยนะคะเพราะฉะนั้นเราก็จะออกมาแบบนี้เราก็สามารถแยกตัวประกอบหรือมันอยู่ในรูปนี้เขียนย่อลงมาเป็น x ลบห้าทั้งหมดกำลังสองได้เลยนะคะเด็กๆนะต่อไปต่อไปฝั่งนี้นะคะมาไม่เป็นการเสียเวลานะคะ หน้ากำลังสองใส่ไว้เลยนะคะบวกมันบวกก็บวกค่ะบวกสองหน้าหลังหลังต้องเป็นอะไรที่จะคูณกับสองแล้วได้สิบหกอะนะหลังก็คือเป็นแปด นะคะบวกสองหน้าหลังบวกหลังกำลังสองแปดกำลังสองจะได้หกสิบสี่พอดีนะคะเพราะฉะนั้นเราก็ย่อเขียนออกมาในรูปการแยกตัวประกอบได้เป็น x บวกแปดทั้งหมดกำลังสองแบบนี้ เข้าใจไหมคะนะดูตามดูตามนะคะอย่าเพิ่งยอมแพ้ข้อที่เจ็ดค่ะนะคะหน้ากำลังสองลบถ้ามันลบก็ลบนะตรงนี้นะคะลบสองหน้าหลังหลังต้องเป็นอะไรล่ะคะที่คูณกันแล้วได้ลบ ยี่สิบแปด เอ็กซ์ น่ะนะคะก็จะเป็นลบสองคูณอ่ะสิบสี่ได้สิบสี่นะคะลบสองหน้าหลังบวกหลังกำลังสองหลังตัวนี้คือสิบสี่ สิบสี่กำลังสองเห็นไหมได้หนึ่งร้อยเก้าสิบหกพอดีพอดีนะคะเพราะฉะนั้นแล้วนะคะตรงนี้ก็สามารถแยกออกเป็นหน้าลบ หลังทั้งหมดกำลังสองแบบนี้ได้เลยนะมสองของคุณครูอาจจะง่ายๆไม่ยากมากตัวเลขลงตัวแต่ขยับขึ้นไปมสามมสี่มห้าอาจจะตัวเลขไม่ลงตัวก็มีนะเด็กๆต้องไปเรียนรู้แล้วก็ฝึกคิดฝึกทำต่อไปอีกนะคะมานะมาได้เจ็ดข้อแล้วนะคะต่อไปต่อไปนะคะอีกนิดนึงนิดนึงค่ะ นะคะได้แปดข้อไอ้ได้สี่ข้อนะสี่ข้อละ ต่อไปค่ะต่อไปอ่ะถ้าเจอโจทย์นี้ล่ะคะมาเลยลุยเลยหน้ากำลังสองบวกสองหน้าหลังต้องเป็นอะไรคะที่จะคูณกับสองเลยได้สามสิบสี่ ไป สิบเจ็ดค่ะสิบเจ็ดนะคะก็จะเป็นสิบเจ็ดแล้วก็บวกหลังกำลังสองตามนี้จริงๆนะสิบเจ็ดกำลังสองได้สองร้อยแปดสิบเก้าพอดีพอดีนะคะจะได้เป็น x บวกสิบเจ็ดทั้งหมดกำลังสองง่ายไหมคะนะเริ่มมีทักษะนะลูกนะ หน้ากำลังสองลบถ้ามันลบก็ลบนะคะลบนะคะสอง สองหน้าหลังหลังต้องเป็นอะไรคะที่คูณกันแล้วได้ลบสามหกไปสิบแปด สิบแปด สอง สามสิบหกอ่ะได้ได้สิบแปดจากนั้นก็บวกหลังกำลังสองเห็นไหมคะสิบแปดกำลังสองได้สามร้อยยี่สิบสี่จริงจริงนักเรียนก็สามารถย่อลงมาเป็น x ลบสิบแปดทั้งหมดกำลังสองได้ถ้าตรงนี้ลบตรงนี้ก็จะลบ นะคะข้างหลังเป็นบวกนะคะได้แบบนี้เลยแบบนี้เลย นะคะมาอีกนิดนึงนิดนึงนะคะต่อไปหน้ากำลังสองบวกถ้ามันบวกก็บวกบวกสองหน้าหลังหลังต้องเป็นอะไรที่คูณกันแล้วได้สี่สิบ ไปยี่สิบค่ะยี่สิบนะคะแล้วก็เนี่ยหน้ากำลังสองบวกสองหน้าหลังบวกหลังกำลังสองหลังก็คือยี่สิบ ยี่สิบกำลังสองนักเรียนก็มองยี่สิบกำลังสองโอ้ได้สี่ร้อยพอดีค่ะพอดีเพราะฉะนั้นย่อมาเลยเป็น x บวกยี่สิบค่ะทั้งหมดกำลังสองแบบนี้นะคะ ได้ไหมได้ไหมนะคะอีกนิดนึง x กำลังสองลบอ่ะก็หน้ากำลังสองลบสองหน้าหลังอะไรลูกที่คูณกันแล้วได้ห้าสิบสองตรงนี้สองคูณอะไรได้ห้าสิบสองก็สองคูณยี่สิบหกไหม ยี่สิบหกถ้ายี่สิบห้าได้ห้าสิบอ่ะได้ยี่สิบหก นะคะเพราะฉะนั้นหน้ากำลังสองลบสองหน้าหลังบวกหลังกำลังสองยี่สิบหกกำลังสองใช่หกร้อยเจ็ดสิบหกแบบนี้นะคะเด็กๆนะก็ย่อย่อนะคะเขียนในรูปการแยกตัวประกอบได้เป็น x ลบยี่สิบหกทั้งหมดกำลังสอง นะคะโอเคไม่ยากไม่ยากอีกสองข้อสองข้อนะคะอ่าหน้ากำลังสองบวกสองหน้าหลังหลังเป็นอะไรลูกคูณกันได้สี่สิบหกก็คือยี่สิบสามเนาะหน้ากำลังสองบวกสองหน้าหลังบวกหลัง กำลังสองยี่สิบสามกำลังสองได้เป๊ะเลยห้าร้อยยี่สิบเก้าตอบนะคะ x บวกนะก็เป็นหน้าบวกหลังคือยี่สิบสามทั้งหมดกำลังสองแบบนี้นะคะโอเคเนาะข้อสุดท้ายข้อสุดท้ายข้อสิบนะลูก นะ x กำลังสองนะคะอ๋อขออภัยขออภัยขออภัยนะคะ ขออภัยเนื่องจากว่าอ่ะมา x กำลังสองหน้ากำลังสองลบสองหน้าหลังหลังเป็นสามสิบนะคะบวกหลังกำลังสองพอดีพอดีเก้าร้อยลบได้เป็น x ลบสามสิบทั้งหมดกำลังสองโอเคค่ะนะคะโอเคนะนะคะสำหรับใบงานนี้นะคะนะคะมาต่อกันเลยนะลูกนะอย่าเพิ่งย่อท้ออย่าเพิ่งยอมแพ้อย่าเพิ่งอ่าเหน็ดเหน็ดเหนื่อยกับมันนะคะมามาดูต่อเพื่อความเข้าใจที่ยิ่งยิ่งขึ้นนะคะมาดูข้อที่สองในแบบฝึกหัดนี้นะคะแยกตัวประกอบของพหุนามต่ออีกนิดนึงนะคะอันนี้จะยากขึ้นยากขึ้นนิดนึงนิดนึงนะคะนี่ยากตรงไหนนี่ค่ะดูพจน์หน้าพจน์หน้ามันไม่ใช่มีแค่ x กำลังสองแล้วเหมือนกันนะคะมันจะมีสัมประสิทธิ์ที่มันมากกว่าหนึ่งอยู่นะคะเพราะฉะนั้นเราต้องจัดรูปมันให้ดีนะคะอ่ะมาลุยเลยนะคะ เก้า เอ็กซ์ กำลังสองนะคะ เก้า เอ็กซ์ กำลังสองบวก สามสิบ เอ็กซ์ บวก ยี่สิบห้า ตรงนี้เราสามารถจัดใหม่จัดใหม่นะคะเป็น สาม เอ็กซ์ ทั้งหมดกำลังสองได้ไหมเพราะเก้าตัวนี้มันยังไม่ยกกำลังสองต้องเปลี่ยนเป็นอะไรกำลังสองได้เก้านั่นก็คือสาม สาม เปลี่ยนเป็น สาม เอ็กซ์ ทั้งหมดกำลังสองแบบนี้ได้พจน์หน้าจริงนะคะหน้ากำลังสองบวกบวกอ่ะพจน์กลางก่อนอ่ะเขียนไว้ก่อนเขียนไว้ก่อนเนาะเขียนไว้ก่อนเขียนไว้ก่อนบวกบวกเขียนไว้ก่อนเนาะเขียนไว้ก่อนอ่ะจากนั้นเราก็มาหน้านะคะหน้ากำลังสองถ้ามันบวกก็บวกนะนะบวกสองหน้าหลังสองอ๋ออ๋อนะคะเป็นเลขสองนะบวกสองหน้าหน้าคือ สาม เอ็กซ์ สองหน้าหลังจะเป็นอะไรนะคะที่คูณกันแล้วเนี่ยตรงนี้จะได้ สามสิบ เอ็กซ์ นะคะสองคูณ สาม เอ็กซ์ นะคะเป็นหก หกก็คูณห้าคูณห้า สองคูณสามคูณห้าได้สามสิบพอดีสอง สามเป็นหก หก ห้า สามสิบ หน้ากำลังสองบวกสองหน้าหลังบวกหลังกำลังสองสังเกตห้ากำลังสองได้ยี่สิบห้าพอดีพอดีนั่นหมายความว่าเป๊ะๆเลยนะคะนักเรียนสามารถย่อลงมาได้เป็นหน้าหน้าคือตัวนี้นะคะ สาม เอ็กซ์ หน้าบวกหลังค่ะทั้งหมดกำลังสองจบเลยสบายนะคะมาฝั่งขวามือสี่ตรงนี้ยังไม่ยกกำลังสองเปลี่ยนรูปให้มันค่ะเป็นสอง สอง เอ็กซ์ กำลังสอง สอง เอ็กซ์ ทั้งหมดกำลังสองนะถ้าเป็นก้อนใหญ่ต้องอ่านว่าทั้งหมดกำลังสองนะคะ สอง เอ็กซ์ ทั้งหมดกำลังสองหน้ากำลังสองลบ สองหน้าหน้าคือทั้งก้อนหลังคูณหลังหลังอะไรล่ะคะสองคูณสองเป็นสี่ สี่คูณอะไรได้สามสิบหกตรงนี้พจน์พจน์นี้สังเกตนะคะเล็งให้เท่ากับพจน์นี้ก่อนเลยนะลบสองคูณสองเป็นลบสี่ลบสี่คูณเก้าค่ะได้สามสิบหกได้ลบสามสิบหกจริงนะคะหน้ากำลังสองลบสองหน้าหลังบวกหลังกำลังสองเก้ากำลังสองเป๊ะค่ะเท่ากับแปดสิบเอ็ดเพราะฉะนั้นย่อลงมาแยกตัวประกอบออกมานะคะอ่าย่อลงมาแยกตัวประกอบออกมาได้ได้เท่ากับค่ะเท่ากับหน้าหน้าคือ สองเอ็กซ์ นะหน้าลบหลังทั้งหมดกำลังสองถ้าตรงนี้เป็นบวกก็ช่างนะขอให้ตรงนี้เป็นลบตามสูตรเราตรงนี้เป็นลบลงมาตรงนี้ก็ต้องลบด้วยนะคะโอเคมามาลูกไม่เป็นการเสียเวลานะคะตรงนี้จัดใหม่สิบหกคือสี่ สี่กำลังสองนะ สี่เอ็กซ์ ทั้งหมดกำลังสองได้พจน์หน้าพอดีหน้ากำลังสองบวก สอง คูณหน้าเนี่ยแล้วก็คูณหลังหลังจะเป็นอะไรล่ะคะที่จะได้ห้าสิบหก สองคูณสี่เป็นแปด แปดคูณอะไรห้าสิบหกก็แปด เจ็ด ห้าสิบหก หน้ากำลังสองบวกสองหน้าหลังบวกหลังกำลังสอง เจ็ดกำลังสองตรงนี้ได้สี่สิบเก้าเป๊ะๆเลยนะคะเพราะฉะนั้นของเราได้ สี่เอ็กซ์ บวกเจ็ดทั้งหมดกำลังสองค่ะนะคะมาลุยใกล้ละใกล้ละสี่สิบเก้าลูกตัวเลข ง่ายๆง่ายๆสี่สิบเก้าก็คือเจ็ดนะคะได้เป็นเจ็ดอ๋อไม่ใช่ x ตรงนี้ต้องเป็น เจ็ดวาย เนาะตัวแปรเป็นอะไรดูดีๆนะคะ เจ็ดวาย ก็เป็นหน้าหน้ากำลังสองก้อนนี้เลยนะคะหน้ากำลังสองลบสอง หน้า นะคะหลังหลังจะเป็นอะไรล่ะสองคูณเจ็ดเป็นสิบสี่ สิบสี่คูณอะไรได้เจ็ดสิบ สิบสี่ ห้าค่ะสิบสี่คูณห้าได้เจ็ดสิบนะคะหน้ากำลังสองลบสองหน้าหลังบวกโอ้โอ้อันนี้อันนี้ขออภัยขออภัยนะคะพอดีมันมาอ่ะ แล้วค่ะนักเรียนก็บวกหลังกำลังสองแบบนี้เลยนะก็จะได้เป็น เจ็ดวาย นะคะ เจ็ดวาย ลบห้าทั้งหมดกำลังสองเห็นไหมถ้าลบก็คือลบหน้าลบหลังทั้งหมดกำลังสองนะคะโอเคเด็กๆนะคะเด็กๆอีกนิดนึงนิดนึงค่ะอีกสี่ข้อ เนาะอ่าอันนี้อันนี้มีกี่ข้อ อ่าอีกนิดเดียวนิดเดียวนะคะนิดเดียว อ่ะมาตรงนี้ก็เหมือนกันสี่สิบเก้าอีกละก็เป็นเจ็ดไงลูกนะคะ เจ็ดเอ็กซ์ ทั้งหมดกำลังสองหน้ากำลังสองบวกสองหน้า นะคะหลังจะเป็นอะไรเจ็ด สอง สิบสี่ สิบสี่คูณอะไรเป็นสี่สิบสอง สิบสี่ สามไงคะเป็นสี่สิบสองนะคะก็หน้ากำลังสองบวกสองหน้าหลังก็มาบวกหลังกำลังสองก็มาเช็คนิดนึงว่าหลังกำลังสองได้เก้าจริงไหมอ่ะได้จริงนะคะเพราะฉะนั้นก็ย่อลงมาเขียนในรูปแยกตัวประกอบเป็น เจ็ดเอ็กซ์ บวกสามทั้งหมดกำลังสองนะโอเคนะคะมาลุยต่อนะหกสิบสี่คือแปดลูกแปดนะคะได้เป็น แปด วาย แปด แล้วก็ y นะคะทั้งหมดกำลังสองหน้ากำลังสองลบสองคูณหน้า คูณหลังหลังอะไรคะ ลบสองหน้าหลังหลังเป็นสิบเอ็ดนะคะ สองคูณแปดได้สิบหก สิบหกคูณสิบเอ็ดได้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกนะคะบวกด้วยหลังหลังกำลังสองนะคะบวกด้วยหลังกำลังสอง บวกด้วยสิบเอ็ดกำลังสองแบบนี้นะคะเพราะฉะนั้นก็สามารถย่อเป็น แปด วาย นะคะลบสิบเอ็ดทั้งหมดกำลังสองจบเลยนะคะเด็กๆนะมาข้อนี้ลูกข้อนี้มานะคะหนึ่งร้อยก็คือสิบก็เป็น สิบ เอ็กซ์ ทั้งหมดกำลังสองค่ะ หน้ากำลังสองบวกสองหน้าหน้าอ่าหลังหลังหลังก็คือเป็นอ่าสองคูณสิบเป็นยี่สิบ ยี่สิบคูณสิบเอ็ดนะคะได้สองร้อยยี่สิบแบบนี้สองหน้าหลังก็มาบวกหลังกำลังสอง สิบเอ็ดกำลังสองร้อยยี่สิบเอ็ดจริงๆลูกได้ สิบ เอ็กซ์ บวกสิบเอ็ดทั้งหมดกำลังสองโอเคไหมคะโอเคไหม โอเคไหมเด็กๆไปลุยลุยนะคะลุยอีกนิดนึงนิดนึงนะคะ เก้า เอ็กซ์ ตรงนี้เนาะแปดสิบเอ็ดได้เป็น เก้า เอ็กซ์ นะคะทั้งหมดกำลังสองลบสองคูณหน้าหน้าคือ เก้า เอ็กซ์ ทั้งก้อนนี้เลยนะคะหลังก็คือเป็นอะไรล่ะน่าจะได้สิบนะคะคูณกันก็สิบคูณสองคูณเก้าได้หนึ่งร้อยแปดสิบตรงนี้นะคะบวกหลังกำลังสองออกมาเด็กๆนะเก้านะคะ x นะคะลบสิบทั้งหมดกำลังสองนะคะเด็กๆฝากไว้นะคะอีกสองข้อให้นักเรียนไปทำเองไปฝึกเองทำเองเพื่อให้เกิดทักษะนะคะวันนี้ไว้แค่นี้นะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ